สวัสดีครับพี่น้อง
ไหน
มา เบิ่งฟาร์มหนูพุกเสี่ยอาจอันนี้อิหยังนี่บ่อปลาหยังนี่
โอ้ยมันเอาไปนินมาลงขายตอนนั้นที่นี่มันบ่ได้ขายแล้วกันเลี้ยงปลาตอนนี้ไป
อืม ใส่ฟาร์มไก่
นี่ อันตัวนี้ฟาร์มไก่ได้
พูนฟาร์มไก่
อันนี้ก็อันนี้ผมจีไว้เฮ็ดฟาร์มงัว
อันนี้งัวฮะพี่หนู
เพิ่นเลี้ยงจะได้เลี้ยงนี้
โอ้ย
หนูพุก
โอ้ยมันหลอดไปหลอดมาอยู่นี่แล้วนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวสิเห็นบ่บัด
โอ้หลายตัวอยู่เด้
ขนาดสิ ขนาดสิยกเลิกเลยเด้นี่พุ่น ยังเหลือ
โอ้ยตะกี้มันเต็มเบิดตัวอยู่นี่เป็นสี่ร้อยห้าร้อยปอก
สี่ร้อยห้าร้อยปวก
นี่ดิ
คือหมูแนบแฮบบ้านคอกหมูแถบัดนี้
เฮ้ยอีพอแล้วบ่ได้ไม่เห็นยังมัน เดี๋ยวหาแนวขีบมันก่อนใช้แนวขีบมันบ่
ชกเอาโลดตัว
โอ้ยมันสิกัดนิ้วขาดพุ่นเนี่ยธรรมดาเนาะ
เอาให้ผ้าเบิ่งหลายๆบ่นี่ติล่ะ
เปิดมึงโดดแล้ว นี่เด็กครับ
อืม
มันมันมันรอดไปรอดมาพี่มันรอดไปอยู่พี่ก็มี
โอ้ เห็นมันบ่บัดนี้
พี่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 
ตัวนี้บ่มี
พี่
พี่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  พี่ให้เบิ่งพี่
ตัวนี้
พี่แล้วเห็นแม่มัน
พี่พี่
ตัวนี้หางใหญ่
พี่หางบักใหญ่เบิ่งว่าตัวนี้เบิ่งเบิ่งสิจับให้เบิ่งนี่
โอ้ตัวละโลกว่าบ่นี่
เบิ่งสิจับตัวนี้ให้เบิ่งหางที่ใหญ่ โอ้ย
หางขาดของเพิ่นซะเนาะ
เอาตัวนี้ก็ได้ นี่เอาตัวนี้นำตัวหนึ่งเดี๋ยวหมอเอาก่อน
เฮ้ยนั่นเห็นบ่
กัดกัด กัด
ไว้เด้อหนูสลาด
หาแนวจับมันก่อน หาแนวจับมันก่อน
นี่ก็มี
นี่หลายอยู่
ฟาร์มหนูพุก
นี่
เสี่ยอาจ
พี่ก็มี
ปล่อยเทียมปล่อยทุ่มไว้กับแพตัวนี่
มันมันแต่ก่อนมันอยู่ข้างในสิเบิดได้พี่ ก่อนน้องน้องมันจะไม่เฮ็ดหมองเฮ็ดบ้าน
ทางนั้นก็สิแม่นนะเดี๋ยวไปเบิ่งทางนี้ก่อน
ใน
มีมองให้น้ำเพิ่นนี่มันสิเป็นจังซี่นี่ นี่จอย
อืม
เอาน้ำหมุนหมุนออกจากนี่นี่คิดว่า
ให้ขวดไว้
ใส่ในขวดแล้วก็หมุนเข้านี้ หมายมันสิกินอยู่นี้
มันจะบ่หล่นออกพี่บ่
บ่ล้นเดี๋ยวมันเป็นแรงอัด
โอ้
แรงดัดแบบน้ำกดเท่านั้นนะ ตัวนี้ พุ่นหวย ตัวใหญ่ๆเลย ตัวนี้มันแล่นหากันบ่ได้แม่นบ่ แม่นอยู่
ออกเลยเด้นี่
เออ
โอ้พี่ น้อยๆก็มี
กูนี่แม่พันธุ์
ใหญ่บ่
แม่พันธุ์มีมีทุกปอก พี่น้อง
กินนี่สามสี่ร้อยกว่าตัว
อืม
จาก
เช่าเฮ็ดซื่อๆได้นี่
จากสาม
คือเศร้ามันเป็นหยังคือเศร้า
อันนี้อยากไปกินไปฝากพี่ฝากน้อง
คือเศร้าอ่ะ
ฮะ
คือสิเศร้ามันเป็นยังไง
เช่า
คือบ่มีผู้ดูแล
ดูแลบ่ไปก่อน
จากสามสี่ร้อยปอกเนี่ยตัวนี้บ่มี
บ่เคยจะเลี้ยงเลยนะ
คือ
บ่เคย
เด็กเลี้ยงอยู่เลี้ยงยากนี่ตัวนี้ยังตัวใหญ่
เลี้ยงยากอยู่บ่ มันบ่จังยากเลยมันบ่
อย่างนี้
ฮะ
อย่างนี้
มันก็ เพิ่นว่ามันกัดลูกกัดหยังกันบ่ยังยามมันน่ะนั่น
แต่เป็นอยู่บางที่บางที่อ่ะ
นี่ ตัวนี้มีบ่นี่ ตัวนี้ก็มีคือกันโอ้ตัวนี้ก็ใหญ่คือกันนี่จ้อย พุ่น ตัวละโลกกว่าพุ่น
เออนอนโหดหู มันแม่พันธุ์บ่นี่
แม่พันธุ์ม่วน
แม่น
ตัวใหญ่แม่พันธุ์พ่อพันธุ์มัน
บ่ ขายคู่อยู่ไหนพอพันธุ์มันแล้วก็เอาไปเลี้ยงเนาะ
ไหนก็พ่อ
เอาไปเลี้ยงอันนี้คู่ขายคู่ใด พอพันธุ์
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ขายคู่ละสิบบาทวะคู่ หาร้อยหกร้อย
เอาไปจะคู่โคตรแล้ว
เอาบ่ล่ะครับ
เอาท่านเอาเนาะท่านมี
บอกเอาก็สิรถให้พี่น้องเจ้าของ
บ่ท่านมีอัน
นี่ลูกน้อย
ฮะ
นี่แม่กับลูกน้อย
เออ
นี่เบิดคือสไตล์นี่
เดี๋ยวกันวิธีดีๆสิจะพารัฐมาเอาอยู่
พุ่นขวดขวดหู้อีกทั้งนั้น
อืม
ข้างขวดนั่น เขาทั้งนั้นสอดออกทั้งนี้
เห็นเขาว่าตัดย่องเผาตัวกินก็
นี่
ย่องเผาลงมันขุดไม่ปุ่น
คลิปนี้ก็มีแค่นี้ละพี่น้องสวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามครับ บ๊ายบาย